รักษาความสะอาด อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีเหตุผลดีๆแบบนี้นี่เอง นอกจากนี้ยังมีหลายครั้งที่เจ้าซับในผืนนี้ไม่ได้ถูกเย็บติดไว้กับกางเกงชั้นในสตรีทั้งสองด้าน ทำให้ดูเหมือนมีช่องลับอยู่ในกางเกงชั้นใน ว่าแต่กางเกงในจะมีช่องลับไปทำไมกันนะแต่บางคนก็สันนิษฐานว่าเป็นเพราะผู้ผลิตจะประหยัดต้นทุนและเวลาในการเย็บอีกด้านหนึ่ง แต่บางคนก็คิดว่าที่ไม่เย็บอีกด้านหนึ่งก็เพื่อให้สวมใส่สบายนั่นเอง แม้แบบนี้ก็ต้องเลือกซื้อกางเกงชั้นในกันดีๆกันหน่อยแล้ว จะได้สบายน้องสาวและขยับตัวได้คล่องแคล่วทุกการเคลื่อนไหวไงคะ อันดับแปด ปุ่มนูนบนตัว F และตัว J เรารู้ว่าทุกคนคงจะใช้คอมพิวเตอร์ในการเรียนหรือทำงานกันประจำเลยใช่ไหมคะ แล้วคุณเคยลองสังเกตคีย์บอร์ดของคุณบ้างไหม ว่ามันมีปุ่มนูนๆบนตัว F และตัว J อยู่ นั่นแน่ บางคนถึงกับรีบดูคีย์บอร์ดกันเลย ว่ามันมีอยู่จริงหรอ ใช่แล้วค่ะ มันมีอยู่จริงๆ แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรกันแน่ โดยปุ่มที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะ แต่ปุ่มนี้มีไว้เพื่อให้ผู้พิมพ์หาปุ่มที่ต้องการพิมพ์ได้ง่ายขึ้น หรือจะเรียกได้ว่าพวกมันคือปุ่มหลักนั่นเอง โดยประโยชน์ของมันก็คือเวลาเจ้านายมายืนเร่งงานพิมพ์อยู่ข้างๆ คุณจำเป็นต้องมองหน้าจอและพิมพ์สัมผัสด้วยนิ้วทั้งสิบนิ้วด้วยความเร็วสูง โดยที่ไม่ต้องมองคีย์บอร์ด ตรงบริเวณที่นูนของปุ่มสองปุ่มนี้จะช่วยคุณพิมพ์สัมผัสได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะมันจะทำให้มือของคุณอยู่ตรงกลางของคีย์บอร์ดอยู่ตลอดเวลา เรียกง่ายๆเลยว่ามันคือปุ่ม balance ที่ช่วยให้คุณพิมพ์งานได้เร็วขึ้นนั่นเอง อันดับเจ็ดแถบแนวขวางบนหัวของที่เสียบหูฟัง หลายคนคงติดการใส่หูฟังเพลงเพื่อเข้าสู่โหมดโลกส่วนตัว ไม่ว่าจะกำลังเดินทางในรถ บี ที เอส หรือรถเมล์เพื่อฟังเพลงโปรด หรือแม้กระทั่งดู YouTube ก็เถอะ ไหนๆ ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ แต่คุณลองถอดหูฟังแล้วลองสังเกตที่เสียบหูฟังกันหน่อยค่ะ คุณเห็นวงที่อยู่บนที่เสียบหูฟังไหมคะ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความสวยงาม หรือใช้เป็นเพียงที่จับอย่างที่บางคนคิดแต่อย่างใดนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของฉนวนกันความร้อนที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นฉนวนของสายหูฟัง ที่ใช้เป็นตัวส่งเสียงต่างๆไปยังหูฟังทั้งสองข้าง นอกจากนี้คุณจะสังเกตเห็นว่าหูฟังบางอันจะมีจำนวนแถบวงวงบริเวณที่เสียบหูฟังที่แตกต่างกัน บางอันจะมีสามวง ส่วนบางอันจะมีสองวง ซึ่งวงแรกเป็นของหูฟังข้างซ้าย และวงที่สองเป็นของหูฟังข้างขวา ส่วนอีกอันเป็นของสายดินนั่นเองค่ะ อ้าว นี่คือความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย ใครเพิ่งรู้ว่าหูฟังก็มีสายดินกับเขาเหมือนกันบ้างคะ คอมเมนต์บอกเราหน่อยค่ะ อันดับหก ผิวหนังที่ยึดเล็บไว้ มาที่อันดับต่อมากันเลยค่ะ คราวนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอวัยวะบนร่างกายของเรากันบ้าง ไหนคุณลองสังเกตเล็บที่นิ้วของคุณดูหน่อยสิ บางทีคุณอาจจะมองข้ามเจ้าเล็บน้อยๆบนมือไปก็ได้ คุณจะเห็นได้ว่าส่วนของผิวหนังที่ยึดเล็บไว้อยู่ตรงไหนคะ Cuticle คือส่วนสำคัญของผิวหนังที่อยู่บริเวณแผ่นเล็บ ซึ่งดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่อันที่จริงแล้วมันเป็นตัวบ่งบอกสุขภาพของเล็บได้ค่ะ มันจะทำหน้าที่เป็นตัวป้องกันแบคทีเรีย และสิ่งสกปรกไม่ให้เข้าไปในแผ่นเล็บ ส่งผลให้บริเวณใต้เล็บของคุณไม่เป็นแผลและไม่ติดเชื้อ ดังนั้นเจ้าตัว Cuticle นี่เลยถือว่ามีบทบาทสำคัญมากๆสำหรับสุขภาพเล็บของเรานั่นเอง แต่เราก็ควรรักษาความสะอาดของเล็บเราให้ดีด้วยเช่นกันนะ อันดับห้า แผ่นพลาสติกวงกลมที่อยู่ใต้ฝาขวดน้ำอัดลม คุณอาจจะมองข้ามเรื่องใกล้ตัวที่พบเห็นอยู่บ่อยๆ เช่น แผ่นพลาสติกสีฟ้าใต้ฝาขวดน้ำอัดลมที่ไม่ได้มีไว้เพื่อพิมพ์รหัสขวดหรือรหัสลุ้นรางวัลเท่านั้น อันนี้เราเปิดดูลุ้นรหัสตลอดเลย มีใครเป็นบ้างไหมคะ แต่มันยังคงเป็นที่ปิดลดแรงดันเพื่อให้ของเหลวและแก๊สคงสภาพอยู่ภายในขวด และทำให้อากาศรอบตัวคุณไม่สามารถไหลเข้าไปในขวดได้ นี่มันมีประโยชน์แอบแฝงอยู่นี่เอง มีใครเพิ่งถึงบางอ้อกันบ้างไหมนะโดยเจ้าแผ่นพลาสติกวงกลมนี้จะผนึกกำลังและแรงดันจากฝาขวดช่วยเครื่องดื่มคงความซ่าด้วยการกักเก็บแก๊สภายใน เพื่อล็อกตรงบริเวณปากขวดไม่ให้แก๊สผ่านออกไปได้ ทำให้น้ำอัดลมของคุณยังคงความสดชื่นและซ่าได้นานขึ้น แม้ว่าคุณจะเคยเปิดขวดแล้วก็ตาม แค่ในเคสปกตินะ ไม่ใช่เคสที่คุณเล่นพิเรนเขย่าขวดซะจนเกิดฟองก๊าซจำนวนมาก อาจทำให้ฝาขวดกระเด็นได้ ทีนี้ล่ะงานเข้าคุณแน่ๆเลย อันดับสี่ รูบนปากกาลูกลื่น ปากกาเป็นของใช้ที่เราไม่คิดว่ามันจะมีประโยชน์อะไร นอกจากใช้เขียนเท่านั้น คุณอาจจะไม่เคยสังเกตเลยว่า รูที่ปอกปากกามีไว้ทำไม แต่ถ้าคุณไม่ทราบ เราจะบอกคุณเองค่ะ ว่ารูในปอกปากกาลูกลื่นนั้น มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คุณสำลักปอกปากกา เมื่อคุณเผลอกลืนมันลงไปค่ะ แล้วรูที่อยู่บนตัวปากกาล่ะ มีไว้เพื่ออะไรกันนะ แท้จริงแล้วรูที่ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์บนตัวปากกานั้น มีไว้เพื่อช่วยให้น้ำหมึกไหลได้ดี โดยการปล่อยให้ออกซิเจนจากอากาศไหลผ่านรูนั้น ฉะนั้นหากไม่มีรูนี้แล้วจะเกิดภาวะสุญญากาศภายในแท่งปากกา ทำให้น้ำหมึกไม่ไหลมาที่ปลายปากกานั่นเอง คุณรู้แบบนี้แล้วคงจะรักเจ้ารูบนตัวปากกามากขึ้นเลยทันที อันดับสาม ยางลบสีฟ้าและสีขาว ทุกคนคงเคยได้ยินมาว่ายางลบที่มีสีฟ้าครึ่งหนึ่ง สีขาวครึ่งหนึ่งนั้น สีขาวเอาไว้ลบดินสอตามปกติ ส่วนด้านที่มีสีฟ้าเอาไว้เพื่อลบปากกา แต่พอเราใช้ลบปากกาจริงๆ กลับทำให้มีรอยเปื้อนบนกระดาษมากกว่าเดิม ยิ่งไปกว่านั้น บางครั้งยังทำกระดาษขาดอีกต่างหาก สรุปแล้วยางลบนี้ไม่ได้มีไว้ลบปากกาหรอ แล้วมันมีไว้ทำอะไรกันแน่นะ อันที่จริงแล้วยางลบส่วนที่มีสีฟ้าครึ่งหนึ่งนั้นมีประโยชน์มากๆเลย กับงานกราฟิกและงานอาร์ตค่ะ มันเอาไว้ลบรอยดินสอที่อยู่บนกระดาษอาร์ตหรือกระดาษกราฟิกนั่นเอง แล้วทำไมต้องมียางลบไว้ลบแบบพิเศษด้วยล่ะ สาเหตุเป็นเพราะว่ากระดาษเหล่านั้นมักจะบอบบางและขาดง่ายกว่ากระดาษแบบอื่น ทำให้ยางลบตัวนี้เฉพาะเจาะจงกับงานศิลปะได้ดีเลย แล้วเวลาใช้ยางลบด้านนี้ลบกระดาษก็จะมีโอกาสถูกทำลายได้น้อยกว่านั่นเอง ว้าว มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่หลายคนยังไม่รู้ก็ได้นะเนี่ย อันดับสอง หมุดบนกางเกงยีน คุณเคยสังเกตไหมคะว่าบนกางเกงยีนของคุณจะมีหมุดโลหะเล็กๆติดอยู่ตรงตะเข็บกางเกงเต็มไปหมด หรือกางเกงยีนที่มีหมุดมันจะเท่มากๆกันก็ไม่รู้เนาะ คุณรู้ไหมคะว่าในอดีตมันมีความสำคัญอย่างไร ลีวาย สเตาส์ คือผู้เริ่มผลิตกางเกงยีน กางเกงยีนเหล่านี้จะถูกสวมใส่โดยคนงานเหมืองแร่และชาวนา ซึ่งหมายความว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของกางเกงยีนในยุคก่อนก็คือคนใช้แรงงานนั่นเอง โดยคนงานมักจะสวมใส่กางเกงยีนเวลาทำงาน ซึ่งงานของพวกเขาก็นับว่าเป็นงานที่หนัก ทำให้บริเวณตะเข็บของกางเกงขาดได้ง่าย ลีวายจึงได้ติดหมุดโลหะบริเวณตะเข็บกางเกง เพื่อป้องกันไม่ให้ตะเข็บขาดง่ายค่ะ ด้วยเหตุผลนี้คงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ลีวายก็คือแบรนด์กางเกงยีนต้นตำรับนั่นเองค่ะ แต่ถ้าอยู่ดีๆ คุณใส่กางเกงไม่ได้ ก็อย่าโทษหมุดเล็กๆนั่นนะ เพราะคุณอาจจะอวบระยะสุดท้ายก็ได้นะ อันดับหนึ่ง ทรงกระบอกหนาที่อยู่บนสายชาร์จ แล้วเราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะคะ คงไม่มีใครไม่รู้จักสายชาร์จกันใช่ไหม และที่เรากำลังจะพูดถึงนั่นก็คือเจ้าทรงกระบอกบนสายชาร์จนั่นเอง ที่จริงแล้วเจ้าสิ่งนี้มีชื่อเรียกค่ะ ชื่อของมันก็คือ Ferrite Core หรือ Choke โดยมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเหตุผลด้านความสวยงามเท่านั้น แต่มันมีหน้าที่ที่สำคัญมากทางเทคโนโลยี เพราะมันคือก้อนไอออนออกไซด์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อลดสิ่งที่รบกวนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูง พูดง่ายๆก็คือ คุณเคยได้ยินเสียงแปลกๆ เวลาที่เอามือถือไปอยู่ใกล้ลำโพงบ้างไหมคะ เพราะเจ้าตัว Ferrite Core นี้ทำหน้าที่ไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ กับตัวควบคุมแหล่งจ่ายไฟฟ้าของคุณเช่นกัน ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะคะว่าองค์ประกอบเล็กๆ ก็มีหน้าที่ที่สำคัญเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ